ตรงเนี้ยเอามาขึ้นบรรทัดที่2การตัดขึ้นบรรทัดที่2เนี่ยการตัดข้อความใช้ได้ แต่มันจะตัดแบบแปลกอะไม่ได้ตัดเป็นคำอะตัดตรงกลางเลยก็มี มันตัดตรงกลางเลยนะกลางข้อความอะสมมติว่าคำว่า certificate อะก็ตัดแบบ CE แล้วก็ RT อยู่ข้างล่างแทนซึ่งเขาถึงได้บอกเป็นการตัดข้อความ โอเค ภาษาอังกฤษคือ wrap text ค่ะ wrap text ทีนี้ถัดมาค่ะ ผสานและจัดกึ่งกลาง อันนี้ใช้บ่อยนะ merge cell นั่นเองใช่ไหมคะ merge cell แล้วให้จัดกึ่งกลาง แต่ตอนสอบอยากให้กดลูกศรลงแล้วไปเลือกนะ ตอนสอบอยากให้กดลูกศรลงแล้วไปเลือก เพราะว่ามันไม่ได้ merge cell อย่างเดียว มันไม่ได้ merge ไม่ได้ผสานและจัดกึ่งกลางอย่างเดียว อาจจะมีเลือก merge cell ธรรมดา หรือเลือกอย่างอื่นที่อยู่ในลูกศรลง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่ม อันนี้ตัดข้อความนะคะ มีผสานและจัดกึ่งกลาง อ่ะ มา เอาแค่นี้ก่อน ไปที่ชีตที่1 person มาเดี๋ยวขอดูนิดนึง ชีตที่1 person นั่นแหละ ลากคลุมตั้งแต่ A1 จนถึง H ที่1ค่ะ ตั้งแต่เซลล์ A1 จนถึงเซลล์ H1 A1 ถึง H1 เนี่ย เวลาเราเขียนในรูปแบบของ Excel เนาะเขาก็จะเขียนว่าอะไรคะ A1 colon H1 ถ้าเราเจอรูปแบบนี้หมายความว่าเราต้องเลือกตั้งแต่ A1 A2 อ๋อไม่ใช่ A1 B1 C1 ไปจนถึงอะไรคะ H1 โอเคเนาะ เราจะเจอแบบนี้แหละเขาบอกว่าให้เลือกอะไรก็จะให้มาเป็นรูปแบบนี้เนาะ อันนี้ลากคลุมเสร็จแล้ว ไปผสานเซลล์อย่างเดียวค่ะ ผสานเซลล์อย่างเดียว ก็ไปที่อะไรคะตรงนี้ ผสานและจัดกึ่งกลาง อย่าไปโดนคำสั่งเนาะ กดลูกศรลง แล้วค่อยเลือกอะไรคะ ผสานเซลล์ แล้วค่อยเลือกผสานเซลล์ อันนี้ได้แล้วเนาะ ถามว่ามันกึ่งกลางให้ไหม ไม่ เดิมมันอยู่ซ้ายก็จะชิดซ้ายให้ เดิมอยู่ขวาก็จะชิดขวาให้นะคะ ขึ้นอยู่กับรูปแบบเดิมว่าอยู่ตำแหน่งไหน อันนี้คือการผสานเซลล์นะคะ ถัดมา เอาคอลัมน์ B แล้วกันคอลัมน์ B อันนี้ให้เห็น ว่าตัวหนังสือมันใหญ่จนมันล้นเกินไปยัง เนี่ยมันล้นมันมองเห็นไม่ครบอะค่ะ จะทำให้เห็นให้ครบคือทำอะไรเอ่ย สมมุติว่าปรับความกว้างไม่ได้แล้ว ตัดคำอะลองตัดคำดู บางทีบางท่านอาจจะไม่ได้ขยายใหญ่ไว้นะ ลองขยายใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ตัดข้อความ นะ ตัดข้อความปุ๊บลองขยายแถวที่2ให้มันกว้างขึ้น 2-3 คำแรกโอเค ตัดแบบสวยงาม แต่พอมาคำที่4เป็นไง ตัดตัวอักษรเลยนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะการตัดข้อความ นะคะ ให้มันสามารถที่จะเห็นได้หลายๆบรรทัด ผสานและจัดกึ่งกลางมีผสานและจัดกึ่งกลางอันอื่นด้วย อันเนี้ยเคยใช้ไหมคะ ผสานแนวตามแนวขวางตามขวาง Merge Across อาจจะยังไม่เคยใช้ ใช้ในกรณี สักครู่หนึ่ง แบบฟอร์ม ใช้ในกรณีที่เป็นแบบฟอร์ม อ๋อ อันนี้โชคดีไปมีคอลัมน์เดียว สักครู่หนึ่งเดี๋ยวหาแบบฟอร์ม ขอดูหน่อยอันนี้ Invoice ขอดู ไม่เจอ คือบางครั้งอะค่ะที่เป็นลักษณะของแบบฟอร์มที่มีเรื่องของใบเสร็จรับเงิน แบบฟอร์ม ถ้าพูดถึงใบเอกสารใบเสร็จรับเงินน่ะ ด้านบนมันจะเป็นหัวข้อมูลที่เป็นข้อมูลลูกค้าเนาะด้านบนมีชื่อบริษัทด้านบนก่อนมีข้อมูลลูกค้าว่าใครลูกค้าอะไรที่ไหนที่อยู่อะไรที่จัดส่งอะไรเบอร์โทรแล้วค่อยมาเป็นรายการตารางรายการ จากด้านบนน่ะอยากจะแสดงข้อมูล1ช่องก็คือ1ข้อมูลเพราะฉะนั้นช่องมันจะถี่มาก มันจะถี่มากเลยนะคอลัมน์มันจะถี่ แต่พอมาถึงรายการน่ะ รายการ มันก็จะต้องมาเสียเวลาผสาน มี item ที่1รหัสสินค้าอะไร ชื่อรายการปุ๊บ ชื่อรายการมันยาว มันก็จะต้องผสานจากหลายๆช่องเล็กๆๆๆอ่ะ กลายเป็น1ช่องใหญ่ ถ้าเราต้องเตรียมพื้นที่สัก20รายการ บางท่านก็ต้องมาผสานกี่รอบ 20รอบ มันจะทำให้เสียเวลา ในการผสานเนาะ ผสาน across อ่ะ มันผสานในแนวนอนได้เลย นะคะ ยกตัวอย่างวิทยากรลากคุมข้อมูลพื้นที่ว่างๆนี่ก็ได้ นะ เดี๋ยวเราจะ merge across สิ่งที่ได้มันจะได้ผสานในแนวนอน ตามข้อมูลที่เราเลือก เราเลือกไว้กี่แถวอะก็จะได้ในแถวที่1แถว2แถว3แถว4แถว5เปรียบเสมือนเป็นบรรทัดเลย เหมือนเส้นบรรทัดอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ลากคุมเป็นช่วงแล้วไปที่ผสานและจัดกึ่งกลางกดลูกศรลง เลือกผสานตามขวาง เลือกผสานแบบตามขวาง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกผสานทีละแถว ทีละแถว ทีละแถว เขาผสานเป็นลักษณะแนวนอนให้ เป็นแถวแถวให้ อัตโนมัติเลย อันนี้ไว้สำหรับกรณีที่เราต้องการผสานพวกเซลล์ที่มีหลายๆเซลล์แล้วให้ทำเป็นแบบฟอร์ม นะคะ โอเค กลับมาดูเนื้อหาของเรากันต่อ อันนี้ผสานได้แล้วนะคะ ผสานจัดกึ่งกลาง หรือผสานตามแนวขวาง หรือผสานเซลล์ โจทย์สั่งให้เลือกแบบไหนก็ทำตามที่โจทย์กำหนดนะคะ จัดรูปแบบตัวเลข เราไม่ต้องลงไปลึกถึงไปปรับเอง เราแค่เลือกจากบนด้านบนนี้ได้เลย จะมีเรื่องของสกุลเงิน มีเปอร์เซ็นต์ มีคอมมาลูกน้ำขั้นหลักพัน มีเพิ่มหลักทศนิยมกับลดหลักทศนิยม นะคะ เราสามารถเพิ่มจำนวนจุดทศนิยมให้มากขึ้น หรือลดหลัก นะคะ ของทศนิยมได้ ในส่วนของการที่เราจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าค่าตัวเลขนั้นต้องน้อยกว่า1มันถึงจะสวยงามเหมาะสม ถ้าใครเป็น1อยู่แล้วไปใส่สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ เขาจะเอา100ไปคูณก็กลายเป็น 100% นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ 60% ต้องเป็น 0.6 แล้วก็ไปใส่สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ มันถึงจะได้เท่าไหร่ 60% นะคะ เวลาเราจะใช้ตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ นะคะ อันนี้ต้องทดลองไหม อ่ะลองหน่อย จุดทศนิยมนะ เมื่อกี้นี้เรามีคอลัมน์ชีตคอลัมน์ชีตในส่วนของ year จุดทศนิยมเยอะไหมคะ คอลัมน์ แผนงานชีตอะค่ะ ชีต1เนาะ ที่เรา copy ออกมายังเหลือไหม อ่ะวิทยากรอยู่ไหนวิทยากรอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ที่ชีทที่1ที่เมื่อกี้ copy ออกมา copy ออกมาจากคอมเมนต์อันเนี้ย เสร็จแล้วมันจะมีคอลัมน์หนึ่ง year of work ที่มันมีตัวเลขอยู่แล้วก็จุดทศนิยมเยอะเลย อ่ะวิทยากรให้เอาทศนิยมออกให้หมด ก็ไปด้านบนไปที่กลุ่มของตัวเลข แล้วก็ไปทำอะไรคะ ลดหลักทศนิยมลงไปกด ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันตีเป็นค่าข้อมูลมันไม่ได้มองว่าเป็นตัวเลขแล้วอะมันมองเป็นตัวอักษร อ๋อได้ปะคุมแค่เฉพาะตัวเลขดูค่ะได้ไหม คุมแค่เฉพาะตัวเลขค่ะ แล้วลองปรับดู ถ้าคุมที่ข้อความมันก็จะมองว่าเป็นข้อความไปด้วย มันเลยปรับไม่ได้คุมเฉพาะตัวเลข โอเค เพิ่มหลักลดหลักทศนิยมได้ ใส่คอมมาขั้นหลักพันของ salary ได้ไหมคะ
ได้ครับ
คอมมาขั้นหลักพันของ salary ลูกน้ำใส่ลูกน้ำปึ๊บ หลักทศนิยมจุดศูนย์ศูนย์ไม่เอาด้วยเอาออก อันนี้สบายมากเนาะ ไม่ยากเนาะ ต่อนะคะ
ใส่คอมมายังไง
เนี่ยครับพี่
ใน Word ยังมีเรื่องของสไตล์เพื่อช่วยในเรื่องของการจัดรูปแบบให้มันง่ายและก็เร็วขึ้นสำหรับการจัดรูปแบบข้อมูลเนาะ
เนี่ยครับ
ใน Excel ก็มีสไตล์เช่นเดียวกัน
มันแคบไป ต้องขยายออก
บางครั้งเราบอกว่า1ข้อมูลเราอยากจะจัดรูปแบบเร็วเลยก็คือทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้น นะมันก็จะมีสไตล์ที่เป็นหัวเรื่อง1หัวเรื่อง2อยู่ หรืออยากจะจัดรูปแบบสีพื้นแต่ไม่อยากมาเสียเวลาเลือกก็จะมีลักษณะสีพื้นนะคะ ที่มีการไล่ระดับความเข้มของสีไว้ให้แล้ว นะคะว่าสีกี่เปอร์เซ็นต์ 20% 40 60 นะคะสามารถที่จะเลือกจากในส่วนสไตล์ตรงนี้ได้ เราสร้างสไตล์เองได้ด้วย สมมุติว่ามันมีรูปแบบใดที่เราใช้บ่อยๆเราสามารถที่จะนำรูปแบบนั้นเอาขึ้นมาเก็บไว้ในส่วนของสไตล์ตรงนี้ วันหลังเวลาเราใช้งานก็คลิกเลือกแล้วก็เลือกสไตล์ที่เราสร้างได้เลย เดี๋ยวมาดู2เรื่องนะเรื่องของการใช้สไตล์กับเรื่องของการสร้าง ที่ตอนนี้อยู่ที่ ชีต1อยู่เนาะอยู่ที่ชีต1อยู่มีข้อมูลอยู่นะคะ ที่หัวตารางค่ะด้านบนแถวที่1ค่ะเลือก A1 ถึง G1 เลือก A1 ถึง G1 ลักษณะของสไตล์ของท่านบางท่านเห็นคำว่าปุ่มสไตล์แต่บางท่านเห็นเป็นสีสีแบบนี้ ที่มีสีเขียวสีเหลืองสีแดง มีไหมคะ บางท่านเห็นคำว่าสไตล์บางท่านเห็นเป็นสีเป็นชื่อเลยปกติดีปานกลางแย่ โอเค คือมันขึ้นอยู่กับขนาดหน้าจอถ้าเกิดขนาดหน้าจอกว้าง มันก็จะเปลี่ยนจากการเห็นอยู่บนปุ่มเป็นเห็นเป็นลักษณะของสัญลักษณ์เลย จอที่เป็นเครื่องที่เป็น all in one น่ะจะเห็นแบบเป็นสีสีโน้ตบุ๊กอาจจะเห็นเป็นปุ่มนะ เอาไปดูที่สไตล์ของเซลล์ตรงนี้สามารถคลิกได้เลยสมมุติว่าอยากได้หัวข้อใหญ่ก็คลิกหัวเรื่อง1ตัวหนังสือเล็กลงมาอีกนิดนึงก็หัวเรื่อง2หัวเรื่อง3หัวเรื่อง4คลิกได้เลยเนาะ ใส่สีให้กับคอลัมน์ C first name ชื่อของพนักงาน ชื่อของพนักงาน first name เลือกคุมเสร็จแล้วไปที่สไตล์ สีมันก็จะมีสี
ของผมก็ไม่ขึ้นมา
20% ของส่วนที่ถูกเน้น1ส่วนที่ถูกเน้น2ส่วนที่ถูกเน้น3มันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ข้อสอบมีให้เลือกแบบนี้ด้วยนะ เวลานับง่ายส่วนที่ถูกเน้น1ส่วนที่ถูกเน้น2ส่วนที่ถูกเน้น3ส่วนที่ถูกเน้น4เน้น5นะ แล้ว ทุกอันอะข้างบนสุดคือ 20% แถวที่2 40% แถวที่3 60% ถ้าเกิดบอกว่า 60% ของส่วนที่ถูกเน้น2 60% ของส่วนที่ถูกเน้น2ก็ต้องไป 60% ของส่วนที่ถูกเน้นที่2เห็นนะอันนี้หาชื่อเป็นแล้วนะ เจอไหม สไตล์ของเซลล์นะ 60% นะชมพูกุหลาบด้วย 60% ส่วนที่ถูกเน้น2โอเคอันนี้คือสไตล์คราวนี้สร้างสไตล์เองทำยังไงอะเซลล์ต้นฉบับ1เซลล์ สมมุติพิมพ์คำว่า Excel อยู่ ต้นฉบับ1เซลล์จัดรูปแบบเลยฟอนต์อะไร ขนาดเท่าไหร่ หนาไหมเอียงไหมเส้นใต้ไหมสีพื้นสีอะไรสีตัวหนังสือ สมมุติว่าวิทยากรได้ละ อันนี้คือเซลล์ ใส่ขอบเป็นนะเส้นขอบ ใส่เส้นขอบหน่อยก็ได้ โอเค วิทยากรได้แล้วต้นฉบับเราได้ยังเอ่ย บอกว่าทุกครั้งเลยที่ทำงานกับ Excel แล้วต้องมาเน้นข้อความเนี่ยต้องใช้รูปแบบนี้บ่อยๆเลย มีหัวตารางต้องใช้หัวตารางนี้เท่านั้นสมมุตินะทำตารางรายงานแล้วต้องมีหัวตาราง ทุกครั้งที่ทำตารางรายงานต้องทำหัวตารางสไตล์นี้เท่านั้นเลย แบบนี้แบบเดียวด้วยแบบอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะลากคลิกที่เซลล์ต้นฉบับนะ คลิกที่เซลล์ต้นฉบับ ไปที่สไตล์ของเซลล์เมื่อกี้ค่ะ อยู่เป็นสีๆเปิดลูกศรลงมาแบบนี้ เยอะๆเลย จะมีคำสั่งหนึ่งที่อยู่ด้านล่างค่ะ สไตล์ของเซลล์ใหม่ 1 คลิกต้นฉบับก่อน 2 ไปคลิกที่สไตล์เซลล์ใหม่ หลังจากนั้น ตั้งชื่อเลยข้างบน ตั้งชื่อชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ เอาภาษาอังกฤษแล้วกัน ตั้งชื่อเป็น A style A แล้วก็คำว่าสไตล์ A style ตั้งชื่อ A คืออะไร อยากให้มันอยู่อันแรก มันจะเรียงตามตัวอักษร A B C D นะ ถ้าตั้งชื่อตัว A ก็จะอยู่อันแรกนะ อ่ะ A style เรียบร้อยตอบตกลง ที่หัวตารางบอกไม่เอาแล้วมีแบบใหม่และต้นฉบับแบบนี้อยากใช้ต้นฉบับแบบใหม่ที่หัวตารางนี้ไปที่สไตล์ของเซลล์เจอ A style ไหมอยู่อันแรกเลย คลิกได้เลย นะคะ ลากคุมที่อื่นก็ได้ชีตอื่นก็ทำได้นะ คุมหัวตารางไปที่สไตล์เซลล์เลือก A style ตารางอื่นก็ได้อีก คลิกหัวตารางไปที่สไตล์ของเซลล์เลือก A style มันก็ทำให้การจัดรูปแบบเอกสารนั้นเป็นรูปแบบเดียวกัน pattern เดียวกัน นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาทำซ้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 ำหลายๆรอบ ใช้สไตล์เข้ามาช่วยในการทำให้มันเร็วขึ้น โอ้ Excel จริงๆเหลือ Excel อยู่มีเรื่องตารางนะ มีเรื่องตาราง มีฟังก์ชัน มีมากกว่าเท่ากับ มีสูตรนิดนึง นิดหน่อย นิดหน่อย สูตรมันไม่ได้ยากอะ sum max min average เป็นเนาะ ถ้า Excel เนาะ ไม่ต้องแบบเยอะมากนะ มีการกรองข้อมูลเรียงลำดับกราฟแผนภูมิ แล้วค่อย PowerPoint อ่ะเดี๋ยวแนะนำอีกหนึ่งเรื่องของ Excel แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปพักทานข้าวกัน แล้วค่อยกลับมาเรียน Excel ต่อตอนบ่ายอีกนิดหนึ่งนะ เอามาดูในเรื่องของ Excel เรื่องถัดมาอีกเรื่องหนึ่งคือการจัดรูปแบบเป็นตาราง การจัดรูปแบบเป็นตาราง เรามองว่าบางทีบางท่านอาจจะมองว่า Excel มันคือตารางแล้ว แต่จริงๆมันยังไม่ได้ใช่เนาะ มันเป็นแค่ range ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า range หรือช่วงของข้อมูลเท่านั้น เราจะทำให้ Excel เป็นตารางจริงๆ มันจะมีคำสั่งหนึ่งคือจัดรูปแบบไปเป็นตาราง มันจะช่วยในเรื่องของการทำให้มันมีแถวที่สลับกันได้ นะคะ สามารถใส่ในเรื่องของการคำนวณเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่าง หลังจากเราใช้คำสั่งนี้แล้ว เขาจะถามว่าช่วงของข้อมูลที่เราจะทำเป็นตารางใช่ช่วงข้อมูลนี้ไหม ต้องติ๊กถูกเสมอของตารางของเรา เพราะตารางส่วนมากที่เราทำมันจะมีหัวตารางให้อยู่แล้ว คำว่าหัวตารางคืออะไรที่มันจะบอกว่าคอลัมน์นี้คือชื่อนะ คอลัมน์นี้คือนามสกุลนะ อันนี้เราเรียกว่าหัวตาราง เราต้องติ๊กถูกเสมอ ถ้าเราลืมติ๊กถูกเขาจะแทรกแถวให้เราหนึ่งแถว เพื่อให้เราใส่ข้อมูลที่เป็นหัวตาราง นะ เสร็จแล้วก็ตอบตกลง อ่ะ มาลองทำกัน ขอแผ่นงาน ขอดูแผ่นงานก่อน แผ่นงานคอมเมนต์ค่ะ แผ่นงานคอมเมนต์ ลากคลุมข้อมูลทั้งหมดของคอมเมนต์ แผ่นงานคอมเมนต์นะคะ ลากคลุมทั้งหมดของคอมเมนต์ ไปที่แถบหน้าแรกใกล้ๆกับสไตล์ของเซลล์เมื่อกี้นี้จะมีคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่าจัดรูปแบบเป็นตาราง เจอไหมคะ อ่ะคลิกจัดรูปแบบเป็นตาราง มันก็จะมีสีให้เราเลือกนะ ถูกใจสีไหนอ่ะเลือกสีนั้น ขอสีที่อยู่ในปานกลาง มันจะมีสว่าง มีปานกลาง มีเข้ม มี3กลุ่ม เอาขอเนี่ยกลุ่มปานกลาง ตรงนี้ สักหนึ่งสี สักหนึ่งสี สีไหนก็ได้หนึ่งสี
ไม่โดน
อ่ะ ทีนี้พอได้แล้วปุ๊บ หน้าต่างนี้อย่าลืมอะไรตลอดเลย อย่าลืมอะไรคะ ติ๊กถูก ต้องเช็คเสมอนะว่าเขาติ๊กถูกมาให้เราแล้วหรือยัง ติ๊กถูกแล้วตอบอะไรคะ ตกลง จะสังเกตว่าสไตล์ของตารางเนี่ยจะไม่มีผลกับเซลล์ที่มีการจัดรูปแบบเดิมอยู่ เมื่อกี้เราจัดรูปแบบเดิมหัวตารางไว้ ถ้ามันมีการจัดรูปแบบแล้วตารางของเราจะไม่มีผล เห็นไหมข้างล่างเป็นอีกสีหนึ่งข้างบนเหมือนเดิม ข้างซ้ายเหมือนเดิม ข้างซ้ายเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าอยากจะยกเลิกรูปแบบเมื่อกี้ทำไง ยกเลิก เดี๋ยวจะให้ยกเลิกหัวตารางก่อนนะ เมื่อกี้ใช้สไตล์ไปไว้ใช่ไหมคะ อยากจะให้ยกเลิกออกก่อน คุมแถวที่สอง แถวที่สอง เวลาเราจะยกเลิกรูปแบบเนี่ย มันจะมีปุ่มเคลียร์ ปุ่มล้าง อยู่ที่แท็บ Ribbon Home หน้าแรก อยู่ที่แท็บ Home หน้าแรกนะ แท็บหน้าแรก ไปที่ล้าง มันจะมีคำว่าล้างรูปแบบอยู่ คลิกล้างรูปแบบ คอลัมน์แรกด้วย ไม่เอาสีน้ำเงิน ก็ทำอะไรคะ ไม่เอาน้ำเงินหนาเอียง ไม่เอา กดล้าง และล้างอะไรเอ่ย ล้างรูปแบบ ภาษาอังกฤษคือ clear format อันนี้ก็จะได้สไตล์ของตารางละ ตารางนี้เราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนสีได้ วิธีเปลี่ยนสีอยู่ด้านบนแท็บออกแบบ ด้านบนนี้นะคะ แท็บออกแบบ ออกแบบแล้วขวามือจะมีสีอยู่ เปลี่ยนสีใหม่ได้ มีสีใหม่ คลิกได้เลย เปลี่ยนได้เลย มีตัวเลือกให้เราเลือกเพิ่มตรงกลาง ออกแบบแล้วตัวเลือกของตารางเนี่ยมีให้เลือกเพิ่ม ส่วนหัวแถวแรก แถวที่เป็นส่วนหัว ถ้าไม่เอานะ แถวแรกนะ เอาออกได้ ติ๊กออกได้เลย เห็นไหม หัวตารางหายไป ติ๊กกลับมา ติ๊กออก แถวผลรวม แถวสุดท้าย เพิ่ม แถวสุดท้ายเพิ่ม หรือเอาออกได้ สีที่สลับกันแนวนอน เอาออกได้ แถวที่เป็นแถวสีแถวที่เป็นแถบสีเอาออกได้ นะคะ คอลัมน์แรกเน้นคอลัมน์แรก คอลัมน์สุดท้ายเน้นคอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ที่เป็นแถบสีทำเป็นสีคอลัมน์แทน ทุกท่านเลือกแถวผลรวมมาค่ะ แถวผลรวมเราทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น คอลัมน์ salary ที่ตรงกับผลรวม เราสามารถกดลูกศรลงและเลือกได้เลยว่าเราอยากจะดูค่าสูงสุดของเงินเดือน ค่าต่ำสุดของเงินเดือน รวมแล้วเงินเดือนทั้งหมดเท่าไหร่ รวมแล้วเงินเดือนทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือแถวผลรวม ที่เราสามารถใช้เครื่องมือหรือคำสั่งตรงนี้ได้ โอเค อันนี้คือลักษณะของตารางที่อยู่ใน Excel นะคะ ตารางที่อยู่ใน Excel มีท่านใดมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเรียนสูตรฟังก์ชันตอนบ่าย มีเรื่องอะไรอีก เรื่องของ การจัดเรียงข้อมูล แผนภูมิแล้วก็กราฟ แล้วค่อยเรียน PowerPoint เห็นไหม น่าจะทันแหละวันนี้ บ่าย 3วันนี้น่าจะได้สอบ อันนี้คืออยู่ในวิชาที่2แล้ว Excel เข้ามาอีกนิดนึงนะ บ่ายนิดนึง แล้วก็ต่อด้วย PowerPoint PowerPoint ปุ๊บ เดี๋ยวมาสรุป Database ฐานข้อมูลให้นิดนึง มีความรู้ทางด้านฐานข้อมูลด้วย Database เข้ามาเกี่ยวข้อง โอเค มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ โอเค ถ้าไม่มีก็ไป